าบลงไปเนี่ยตรงนั้นแหละ มา
นอนคว่ำนะ อ่ะ
มา
โอ๊ย
ค่อยๆนี่โอเคประมาณนี้เดี๋ยวกดตูดก่อนเลย
นี่ อ่ะ เดี๋ยว ทะลึ่งปะเนี่ย
ทะลึ่งอะไรอ่ะก็ปวดก้นไม่เหรอ
มันต้องค่อยๆไล่ มันกดเป็นปะเนี่ย
กดเป็นนี่ แม่มาความดีกดให้ดากเป๋ได้ไหม
<laughs>
ต้องจับเส้นไง
ไอ้เนี่ย เอออ่ะ เออ
โอเค ค่อยไล่ไปนะ
เอออ่ะ เออ โอ๊ย เออ เออเออเออ
พี่ ข้าวกล่องเท่าไหร่คะ
40
40
วางไว้ตรงโต๊ะน่ะ
พี่
อะไร
ทอนด้วยพี่
ทอนเท่าไหร่อ่ะ
960 บาท
นี่มาซื้อข้าวจะมาแลกตังค์เนี่ยแบงค์ยงแบงค์ย่อยไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
อ่ะให้กินฟรีเลย
เออพี่โอนได้นะพี่ เออลืมไปอ่ะพี่เพิ่งกดเงินออกมา 1,000 หมดแล้วอ่ะหมดบัญชีแล้วอ่ะ
งั้น น้องไปซื้ออะไรก่อนเลยไปแถวเนี้ยแล้วถ้าเหลือเศษแล้วก็มา ซื้อพี่
อ่ะก็ได้
โอเคนะ
โอเค
กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่นะครับ
อืมดี
แจ่มๆเลย
ค่อยๆนวด
ได้ครับ
ค่อยๆไล่ขึ้นเลยนะ
ไล่ครับ
เออเออ
ค่อยไล่เลย
เออเออโอ้ยใจเย็นตั้งสิ
ค่อยไล่เลยครับ
โอ้ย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 
พี่ครับข้าวกล่องเท่าไหร่ครับ
นี่ ข้าว กล่องละเท่าไหร่
ใช่ครับ
ทำไมกูไม่เขียนราคาไว้วะ
นั่นสิพี่ควรเขียนไว้นะ
40
40คู่นะ
เฮ้ย แป๊บนะ
40นะ
นี่มึงไปคีบตุ๊กตามาปะเนี่ยทำไมเหรียญเยอะจังอะ
เงินเก็บผมเนี่ย
เงินเก็บเดี๋ยวมึงเก็บจากพื้นมา
เงินเก็บจริงๆพี่เงินเก็บจริงๆ
ไปงานบวชเพื่อนมาปะเนี่ยเหรียญบานขนาดนี้เอามึงนับเสร็จเอาวางที่โต๊ะน่ะ
8 9 10 20 30ไม่ได้พี่เดี๋ยวมีคนขโมย
กูว่ากลัวมึงอยากขโมยของกูมากกว่า
ครบไหมครับเช็คด้วยนะ
กูต้องทำไหมเนี่ย
ทำพี่
ถามดิ
ไม่ต้องเช็คจริงๆ
ไม่เป็นไรเกินนิดหน่อยขาดนิดหน่อยก็ได้ไปวางตรงนู้นนะโอเคแล้วหยิบข้าวไปเลยน่ะ
เดี๋ยวขโมย
มึงนี้เหลาหรือเนี่ย เอาเหรียญไปวางเลยไม่เป็นไรมึงเอาเดี๋ยวกูนับเองแหละเดี๋ยวกูขาดยังไงก็ว่ากัน
เดี๋ยวมันจะขโมยจริงๆนะพี่
กูจะพูดไงกับมึงดีเอาไปวางเลยไม่มีใครขโมยหรอก เป็นกูไม่เอา
จริงเหรอพี่
หนักกระเป๋าด้วย น่าเลยหยิบข้าวไปเลย มาแล้ว หมดกันกู ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วจะทั้งหลับๆก็ไม่ได้ฟิล มา กูจะดูสิมีลูกค้าไหม ตอนกูอยากให้มาไม่มาตอนไม่อยากให้มามึงมากันจังเลย อ่ะมาไหม มาถี่แล้วเมื่อกี้ติดติดกันเลย เนี่ยเป็นไงเงียบกิ๊บ ดวงเพศสัมพันธ์ไม่มีจริงๆกู
โอ้ยนี่ทุกคนครับ ให้ผู้หญิงมาอยู่ที่ตำหนักแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
อ้าว แล้วจะทำยังไง
นี่ลุงถ้าตำรวจรู้นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ตอนแรกโมก็คิดแบบนั้นแต่พวกเขาเดือดร้อนอ่ะถ้าเกิดผัวเขากลับมาทำลายเขาอีกอ่ะเรามีส่วนผิดนะเคน
ใช่ จริงเลยจ้ะ ให้คือ 2-3 วันก็ดีเหมือนกันเนาะ
โอ้โหนี่แฟนพูดแล้วก็เคิมตามเขาไปเลย
โอ้โหไอ้ฟอร์มมึงไม่ต้องพูดเลยนะถ้าฟ้าใสพูดแบบนี้มึงก็เป็นนี้เหมือนกัน
ระดับผมไม่มีอะพี่อย่างนั้น
ไม่มีเถียงอะดิ
เฮ้ยนี่นะ ลุงว่านะ ให้เขานอนที่ตำหนักก่อน นี่ อย่าให้โป่งรูได้ฟอร์มเข้าใจหรือเปล่า
รู้นะอาจารย์
ช่วงนี้ ลูกค้างดก่อนที่ตำหนักนะ งด
เอ้าลุงไปไหนอะ
ไป จัดที่หลับที่นอนให้เข้ากันเลย
เฮ้ยลุงแป๊บนึง เขามีผัวนะ
ฟอร์มเขาเดือดร้อน ผัดข้าวเลย3 กล่อง
โอ้โหดูแลดีกว่าคนในครอบครัวอีก ดูแลฉันญาติมิตร
นี่เราคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันคุณ แต่คุณเลือกทางไหน ผมเลือกทางนั้น
โอ้โหนี่ห้องน้ำสกปรกไปแล้ว
คืออะไรวะ
ก็ไม่ได้ขัดอะไรกันเลย
ไปผัดข้าวเลยไป
ครับ
โอ้ย
โอ๊ย